ยืนยืนขึ้น
อะไรของแม่มาหายเลยไม่ใช่แล้วไปอยู่กับป้านู่นไปออกกำลังกายถึงนู้นไป ไปเลยไปหาป้าก่อน
เอามือ เอามือก่อนเอามือมาเอามือมาเอามือมา เอาดีดีดีเอาดีดี ไม่เอายืนยืนขึ้นยืนขึ้นลุกลุก นี่ เอามือ ไม่นั่งไม่นั่งไม่ข้างเดียวลุกขึ้น เอามือ อีกข้างหนึ่ง เออ
อ่ะไปหาเขาอีกป่ะไปหาเขาอีกป่ะ ไปหาเขาอีกไหม
พอวาดรอบ
ไหนไปหาเอาไม้กวาดมาให้แม่หน่อยแม่จะกวาดพื้นเร็วเร็วไม้กวาดอยู่ไหน อยู่นี่อยู่นี่ทางนี้ ทางนี้นี่นี่นี่มาหาแม่นี่มาทางนี้
เอาไม้กวาดมาไม้กวาดมา
นู่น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 
ไม้กวาดเอาไม้กวาดมา
พาเพลิน
ปูน
พาเพลินนี่ลูก
ไปเอาไม้กวาดก่อนบอกไปเอง
ไปหาป้าจันอีกแล้วหาดิ
เอาไม้กวาดมา เนี่ย ไม้กวาด
นั่นไงลูกนั่นไงหน้าบ้านน่ะนั่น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 น่ะนู่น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  นั่นน่ะข้างหน้าหนูอ่ะ ไม่ใช่นู่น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 โอ้ย พาเพลินอยู่นี่ลูก พาเพลิน พาเพลินไม่ใช่น้ำมันไม้ถูพื้นนี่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  ถืออันนั้นสิอันข้างล่างสิ เออ เอาไปให้ป้าเลย ไป
ขอบคุณด้วย
เอาไปให้ป้าเลย อ่ะไป
เอาไปเอาไปทิ้งรถ
แล้วปากไปเกลียอะไรมา ฮะ อ่ะ เอาไปเอาไปเก็บเลยเอาไปให้ป้าแล้วเก็บเออแล้วค่อยมาหาแม่ หาให้ป้าก่อนเอาให้ป้าก่อน เอาไปเก็บกับป้าป้ารับลูกหน่อยสิคะ
อ่ะ
เอาไปให้
มันมาไม่ถึงจะรับอะไรอ่ะ ว่าไงครับ
เอาไปให้ป้า เอามาหาแม่ ไปดูเหตุการณ์ก่อนหน้านี้กันเลยค่ะ อืม ดูสิ เงยหน้าก่อนดิเงยหน้าสวยๆก่อนเงยหน้าสวยๆก่อน เห็นดิ หันหน้าไปทางนี้ด้วยหันหน้าไปทางนี้หันหน้าไปทางนี้ด้วย <laughs> หน้างอ อ๋ออ่ะไปรอ ไปเข้าไปรอในเต็นท์เลยไปไปเข้าเต็นท์เลย ไปเออ ไปรอในเต็นท์เลยลูกไปรอตรงนู้นไปเข้าไปรอในเต็นท์เลย เออ yes เก่งมาก อ่ะไปหยิบถุงขนมมา หยิบถุงขนมมาให้แม่ อ่ะหยิบถุงขนมมาถุงขนมถุงขนมถุงไหนก็ได้ถุงนึงอันนั้นมันยังไม่ได้แกะอะค่ะ อยากกินอันนี้เหรอ เอานี้ก่อน อันนี้มันยังไม่ได้แกะมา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  เดี๋ยวนะคะไปเอามาใหม่ก่อน ไปเอามาใหม่อันนี้มันซับซ้อนมันแกะยากเอามาใหม่ เออ ถอยมา มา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  <laughs> ถุงมันลื่น โอเคโอเคอ่านั่งรอนั่งรอ นั่งรอที่ไหนที่กินขนมอยู่ไหนที่กินขนมอยู่ไหนคะไปนั่งรอที่กินขนมเออแบบมีระเบียบวินัยเออกล้าหาญอดทน ต้องมีระเบียบวินัยกล้าหาญอดทนเอออ้าวให้ชิ้นใหญ่เลย เสียงคุณแม่แปลกๆนิดนึงนะคะเมื่อวานนี้แพ้แบบ อากาศหนักมาก ค่อยๆ กลืนเข้าไปเลยเนี่ย อ่ะโอเค ติดไหมคอน่ะติดคอเจ้าบอก อะติดคอเจ้าบอกอีหล่ะ ติดคอหรือติดใจ ขอบคุณแม่ยังขอบคุณแม่ยังอ่านั่งลงขอบคุณแม่ก่อนนั่งลงขอบคุณแม่ก่อนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เก่งมากอีกข้างหนึ่งอะแบบหน้าตายิ้มแย้มหน่อยสิข้างนู้นข้างนู้นข้างนู้นขออีกข้างหนึ่งขออีกข้างหนึ่ง สวัสดีสองข้างสิ อ่ะขอบคุณค่ะอีกข้างหนึ่งข้างนู้นข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้เออเก่งโอ้ยลูกสาวเก่งเดี๋ยวเตรียมลงข้างล่างกันเตรียมลงข้างล่างกัน นะไม่เอาลงเหรอตุ๊กตา ไปไป เดี๋ยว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 ไป ไปเลยนะ ไปเลยนะ มา แค่นี้ไปทางนี้ไปทางนี้ไม่ต้องเข้าร้านไม่ต้องเข้าร้านไม่ให้ช้อปปิ้งอะไรอ่ะเนี่ยอืมเดินไปนำหน้านำหน้านำหน้าไปนำหน้าไปนำหน้าไป นำหน้าไป เออไปนั่งรอที่ที่ก่อน นั่งลงค่ะนั่งลงนั่งลง อ่ะสวัสดีแม่ก่อนสิสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวยๆเออโหย